สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับช่องของพวกเรา DP React เย้ก่อนไปรับชม reaction จากช่องของพวกเรา DP React นะฮะขอแนะนำตัวกันก่อนนิดนึงนะครับ สวัสดีครับแชมป์ครับ
สวัสดีค่ะลินค่ะ
ฟีฟ่าครับ
ดอลลาร์ครับ
ทีครับ
เย้แต่ก่อนที่จะไปรับชม reaction เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราช่อง DP React และช่อง DP Official ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้น่าจะเป็นประมาณคลิปที่ สาม ที่ สี่ ของช่อง DP React ละอ่าวันนี้นะฮะเรามา reaction กับศิลปินที่มีชื่อว่า ENHYPEN เย้กับการ comeback ในปีนี้นะฮะซึ่งเราดูหลังจากที่ Official ปล่อยเนี่ย เจ็ด ชั่วโมงที่ผ่านมาก็คือตอนนี้ สี่จุดสอง ล้านวิวแล้วว้าวเร็วมาก ๆ เลย กับเพลงที่ผ่านมาเพลงอะไรนะ ใช่ เอ็ก โอ ป่ะ
ดูดาว
อ๋อ No Doubt
No doubt
เออ No Doubt นะครับก็เซ็กซี่ เป็นหนุ่มออฟฟิศสายแบบร้อนๆเออเออ
อ๋อเดิม
แอร์พังเนาะก็เลยต้องแบบเออใส่เสื้อเชิ้ตเบาๆ อะไรอย่างนี้ กับเพลงนี้ครับมีเพลงที่ชื่อเป็นเพลงที่ชื่อว่าอะไร
Bad Design
Bad Design
แล้วก็วงเล็บว่า with or without you เออ
with or without you
ก็อะไรไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวไปรอดูใน เอ็ม วี กันก่อนดีกว่า อ่ะ ชอบ ENHYPEN เพราะอะไรเอ่ย น้องลิน
ชอบตั้งแต่
รอ
อ่า
เออ
รอใช่
อืม
จริงๆโดนนิกกี้ตกเพราะว่าชอบเรื่องเต้นของนิกกี้แต่ตอนเต้น
อืมจริงๆดูตั้งแต่ไอแลนด์แล้วปะหรือว่าดูตอนเดบิวต์แล้ว
ใช่เพิ่งมาตามตอนเดบิวต์
อ๋อโอเคฟีฟ่าล่ะครับ
จริงๆชอบจริงๆเมื่อก่อนไม่ได้ชอบเลยแต่ว่ามาชอบตอนที่ตอนพี่แชมป์ให้มาเป็นเต้นในเพน
อืม ได้เต้นได้เต้นได้ cover เออ
แล้วเออก็ต้องไปศึกษาว่าตัวนี้มันเป็นยังไงก็มันเลยโดนตกขึ้นมาอย่างเงี้ยก็เลยชอบ
อ๋อโดนตกเพราะต้องเต้นนะฮะดอลลาร์ล่ะ
ใช่ใช่
ก็ตอนแรกก็เฉยๆกับรู้สึกเฉยๆกับวงนี้เพราะว่าไม่ใช่แนวอะไรอย่างนี้แต่แบบเหมือนหลังๆมาเนี้ยเพลงมันเริ่มแบบว่า
เริ่ม
เริ่มแบบถูกจริตอะไรเงี้ยเริ่มมาตาม Black and White มี
เพลงมันมีคอนเซปต์
ใช่
มันมีความแบบเบียวเบียวแวมไพร์อะไรอย่างนี้อยู่
แวมไพร์
เออ อ่ะน้องที่ล่ะ
ส่วนผมก็ชอบเจครับ เพราะว่าเสียงร้องสุด
อ่า อ่าสำหรับพี่นะครับ พี่ชอบเพราะว่าพี่ได้ไปเต้นให้เขา
เลย
เออ แล้วหลังจากนั้นก็เลยได้แบบได้ได้ได้แบบ เฮ้ย เออ ดูเป็นวงที่แบบ อ๋อ มาจากรายการ Survival หรอ แล้วแบบอ่า commentator ก็เป็นเรนด้วย เออ ซึ่งพี่ก็ชอบเรนเป็นศิลปินเคป๊อปยุคแรกๆ มาอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะฮะ อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ไปรับชม reaction จากช่องของพวกเรา DP React นะฮะ กับเพลงของหนุ่ม ENHYPEN กับเพลงที่มีชื่อว่า Bad Desire
เปิดด้วยนิกกี้แล้ว
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ตรงมาจากสวรรค์หรือตรงมาจากนรก
อันนี้เริ่มเพลงยังยังออกเป็นพูด
ไม่ได้ไอดีเลยเลย
เฮ้ย
โอ้ยไง
อ้าวอ๋อ
อุ้ย
เฮ้ย
เปิดบาร์กเดียว
เอฟเฟกต์เต็มเลย
อุ้ย
หมายถึงหมายถึงสวรรค์ขึ้นไปเป็นนรกนรกขึ้นไปเป็นสวรรค์ อืมดีดีดีเลิศ เอ็นไฮเพน
อ๋อ มี
มีมนต์ดำด้วย
พ่อหนุ่ม
เออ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 อุ้ยอุ้ย เป็นเหนือมนุษย์เนาะ อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย อะไรอ่ะ
ตกตุ้มตกอุ้ยอุ้ย
<laughs>
อุ้ยอุ้ย
ตาตาอุ้ยอุ้ยเซ็กเซ็ก
อุ้ยอุ้ยเจเจ๊ก
อุ้ยสับหมดแล้วตอนเนี้ย
อุ้ย ฮะ
จองกุกรปะเนี่ย
ใช่ใช่
ว้าวสวยมาก เออพี่เจค
เนี่ยนรกเหรอ
ใช่ใช่
ใช่
แต่ขึ้นไปอยู่
ไอ้สว่าง
กับกับเอออันนี้สวรรค์โอ้ชุด
หูยสม
ว้าย
เลิศ
จินจิน
อ๋อ
จินอะไรตัวเองคนเดียวกัน จินจินจิน ใครไม่รู้อ่ะ
เอา
เห็นผู้ชายใกล้กันหูหู เทพพระว่ะ
โอ้อยากไหว้มากเลยอะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ใครตัดผมสั้นอ่ะ
ซอนอ
ตอนดู
เอาเหรูอ
ป้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เต้นในน้ำ
อุ้ยอุ้ยคาดผม
อุ้ยแต่ว่าชอบลายผ้าอะไรแบบนี้มากเลย
คุย เอ็ม วี ดีนะเนี่ย
อืมอืม
ผมชอบแบบนี้ชอบตึกนี้มาก
โอ้โห
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
ก็
ปีศาจแน่เลย
ออกแนวแบบ
เป็นเหมือนมัจจุราชไงแบบ from the hell อ่ะอืมแล้วเป็นมังกรเป็นอะไร
ไอ้นี่
โห
คือ ซี จี อลังการ
โอ้โหนิกิคือแบบ
โอ้โห
มีความเป็น หนังเป็นแบบภาพยนตร์
feel devil มาก
เฮ้ย
โอ้
เหมือนเมืองซาตานอะไร
อ๋อก็เลยเป็นที่มาของรอยสักแล้วซองคุณคือไม่ได้มาแต่แรกแต่มาทีเดียวคือ
เลอะ
หล่อเลย
มาแล้วรอเลย
อะไรนะที่แบบว่าโลกทุกอย่างมันกลับด้านกันอะ
อ่าอ่า
เออใช่ปะเออเออประมาณนั้นอะที่แบบโลกทุกอย่างมันจะมันจะกลับ เออเราเหมือนเราเห็นตอนเริ่มเป็นอะไรนะสวรรค์อะมาอยู่ข้างล่างแต่นรกอะขึ้นไปอยู่ข้างบนอะไรเงี้ยเออเออเออ
ชอบคอนเทนต์นี้เพราะว่าแบบว่ามันดูแบบ
อืม มันมันไปหนักกว่าแวมไพร์นะเออพออันเนี้ยแต่ก็ยังแวมไพร์อยู่เนาะเออนิกกี้ยังมีแบบเขี้ยวเรื่องเพลงเป็นยังไงบ้างน้องที
เรื่องเพลงผมว่า ผมค่อนข้างชอบเพราะว่าจริงๆอ่ะผมฟังแล้วนึกถึงแบบพวกสมัย Fever อะไรพวกนี้เหมือน ENHYPEN ก็ไปทำแนวนี้
อ๋อ
ย้อนกลับ back to base
ผมผมรู้สึก ENHYPEN ทำแนวนี้แล้วขึ้นแบบว่ามันเป็นเหมาะกับเขา
อืมอืมเหมาะกับน้อง อืมอืมอืมลีนะครับ
รู้สึกว่า เอ็ม วี ลงทุนขึ้นเยอะมากแล้วก็ดูแบบ เหมือนเอาความแบบซาตานมาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันมีความแบบ
อืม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  Angel Devil ใดๆอืมอืมอ่ะดอลลาร์
ใช่
ผมรู้สึกว่า เอ็ม วี ซี จี อะไรอลังการมาก
อืม
แล้วแบบชอบคอนเซปต์ด้วย แล้วก็
อืมฮึ
ส่วนเรื่องเพลงมันมันนึกถึงเพลงเก่าๆ เพลงของ
อืมเหมือนน้องทีอืมอืม
ฝั่งนู้นแบบสมัยปี สองพันสิบ อะไรประมาณนี้
อ่า
ใช่เหมือนเพลงของ ใครสักคน
โอเคอ่ะฟีฟ่าล่ะ
ส่วนตัวชอบมากๆชอบทางแบบ คอนเซปต์ของตัว
อืม
เอ็ม วี หรือว่าทางของตัวเพลงเองซึ่งผมก็ฟังมาก่อนหมายถึงว่าดู
อืม อืม
teaser มาก่อนแล้วซึ่งมันแบบ
อืมอืม
มันค่อนข้างแบบเป็นประสบเป็นอะไรที่มันแบบว้าวคนแบบพวกเรามากๆอะว่าแบบ
อืมอืม
เฮ้ยมันถึงขนาดนี้เลยหรอเงี้ย
อืม
แล้วผมก็แอบคิดตอนแรกแอบคุยกับทีไว้ว่ามันเป็นเรื่องต่อจากของเพลง Sacrifice หรือเปล่าที่มันอยู่บนสวรรค์อย่างเงี้ยใช่ Sacrifice
อ๋อ
ใช่
มันคือเพลงมันอยู่บนสวรรค์แล้วนี่เหมือนมันตกนรกมามันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบต่อกันหรือเปล่าใช่
อืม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 
ส่วนเรื่อง
จริงมันเป็นเรื่องต่อมาจาก No Doubt ด้วยเพราะว่า No Doubt ร้อนมาก แล้วคือตอนนี้แอร์มันไปไม่ได้เราเออ
มันก็ยังร้อนอีก
พายุเข้า
ก็เลยร้อนจริงพายุเข้าพัง
ร้อนเกิน
ก็คืออยู่ออฟฟิศเดิมนั่นแหละแต่แค่แบบ
อ๋ออันนี้คือออฟฟิศ
เออ ออฟฟิศเดิมแต่พังแล้วมันร้อน
อ๋อ
ออฟฟิศที่แล้วคืออยู่ในนรก
เออ
เออ
แต่แค่เขาไม่ได้ถ่ายข้างนอกให้เราดูเออทีนี้ตึกมันพังนะครับก็เลยเอออันนี้ขำๆใช่
ล็อบเตอร์ก็อาจจะกลายเป็นซาตานเนี่ย ล็อบเตอร์ของเมื่อกี้
เออก็เป็นได้เออก็เป็นได้
เออ
มือ
เออ
ส่วนตัวแค่รู้สึกว่ามันมีคอนเซปต์ของเขาแหละเราอาจจะยังไม่ได้เข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเพราะว่า เวลาที่นึกถึงวงหนึ่งในสมัย K-pop Gen สอง ก็คือ T-ara อะไรเงี้ย T-ara ก็จะเป็นวงที่แบบว่า เอ็ม วี ครึ่งชั่วโมง เอ็ม วี ยี่สิบนาที อะไรเงี้ยแต่ว่ามันมี story ของมันอยู่แต่สมัยนี้มันทำแบบนั้นน่าจะยากอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆอ่ะมันมีที่มาหมดถ้าเราไปดู documentary หรือ mockumentary ของเวลาเขาจะ comeback อ่ะมันมีเนื้อเรื่องของมันมาตั้งแต่ อัลบั้มเก่าๆแล้วเขาก็จะเป็นแบบ making film ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยให้ดูไม่ใช่แค่เป็นเพลงอ่ะแต่แบบหนุ่มๆเป็นที่มาของของอะไรถึงแบบเกิดเพลงนี้แล้วก็พอออกเพลงก็เป็นบทสรุปของของเรื่องราวที่ถูกปูมาตั้งแต่การจะปล่อยซิงเกิลเลยเออชอบ ENHYPEN ที่ทำแบบนี้เพราะรู้สึกว่านอกจากมิติของของเรื่องความเป็นศิลปินแล้วอะมันทำให้เราได้เห็นทักษะการแสดงของน้องน้องๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งน้องๆอาจจะต่อยอดอีกอนาคตอาจจะได้ไปเล่นซีรีส์หรือแบบได้มิติในทางการแสดงเพิ่มเติมมากขึ้นของทางน้องทั้งเจ็ดคนครับอ่าส่วนตัวเรื่อง costume ชอบสีฟ้า อืมด้วยความที่แบบชอบลายผ้าคือชอบ ENHYPEN ตั้งแต่ชุด Bite Me และที่เป็นสูทสีขาวงานประกาศรางวัลอะแล้วก็มีการ paint สีแดงเออถ้าสมมติว่าหนุ่มๆได้เอากับสองสองสีเนี้ยมาใส่เออมันอาจจะเป็นขั้วตรงข้ามระหว่างแดงกับน้ำเงินได้ดีอะไรแค่แค่นึกถึงชุดนั้นที่แบบ
ปีใหม่
คือเราจะชอบชุดนั้นอะไรเงี้ยของของ Bite Me อะไรประมาณนี้ส่วนเรื่องน้องๆทั้งเจ็ดคนแหละครับพี่ว่าเพลงนี้ airtime น้อยกันเกือบทุกคนเลยนะเพราะว่าเพลงมันสั้นเออแต่ว่าก็ แบ่งกันได้ลงตัวอืม visual effect ก็ว้าวก็ก็เหมือนหนังเมื่อกี้พูดไปแล้ว นึกถึงดูเรื่อง Harry Potter ตอนแบบว่าช่วงใกล้ๆภาคหกภาคเจ็ดอะ ที่ผู้คุมวิญญาณเริ่มเยอะๆ พวกฝั่ง dark เริ่มมีอำนาจอะไรอย่างเงี้ยเออนึกถึงหนังอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งอาจจะมีอีกหลาย ๆ เรื่องแหละ แค่ไม่ใช่แฮร์รี่หรอกที่เป็น inspire ของของเรื่องราวเหล่านี้อะไรเงี้ยเออก็โดยรวมก็ เป็นการ comeback ครั้งยิ่งใหญ่นะสำหรับพี่ ใช่ เย้ อ่าให้น้องทีฝาก ENHYPEN นิดนึง เพราะว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี้ยสำหรับใครที่กดบัตรไปแล้ว กดบัตรทันก็ดีใจด้วย เออ จะมีคอนเสิร์ตที่ไทย อ่ะฝากแฟนคลับไทยยังไงบ้างเอ่ย
ใช่ ก็ใครที่ได้ไปดูคอนเสิร์ตก็ยินดีด้วยนะครับ
อืม
ใครกดบัตรก็ฝากดูด้วยว่าผมไม่ได้กด ครับ ก็ฝาก
เออ
ENHYPEN ด้วย
เพราะถึงจะกดก็อาจจะไม่ทันเออ
ก็กดไม่ทัน ก็
อืม
ฝาก ENHYPEN ด้วยครับ มี member ทั้งหมด เจ็ด คน ใครชอบคนไหนลองไปติดตามได้เลยครับ
อืม ก็เมื่อกี้ที่บอกแหละน้องๆมาจากรายการ Survival เนาะทุกคนมีความฝันหมดเลยถึงจะมาอยู่ตรงนี้ได้อะไรอย่างงี้ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผม เย้ ก่อนจากกันไปวันนี้นะฮะ หากพวกเราทั้ง ห้า คนนะครับ มีคำพูดใดกริยาใดหรือข้อมูลใดที่ผิดพลาดหรือไม่เหมาะสมนะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อ่าต้นคลิปบอกไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับพวกเราช่อง DP React กันด้วยนะจ๊ะสำหรับใครที่อยากติดตามผลงานการเต้นของเราเนี่ย เราไม่ได้มาแค่ React อย่างเดียวนะ จริงๆ เรามีอีกช่องหนึ่งที่เป็นช่องหลักของพวกเรานั่นก็คือ DP Official นั่นเองเออผลงานล่าสุดก็ปล่อยออกมาแบบเยอะแยะมากมาย ก็ฝากไปติดตามน้องๆใน DP Dance Studio กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
With or without you 너는 나는 지옥은 천국인 걸.